สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Madam Reviews และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ reaction กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งเพลงที่จะนำมา reaction กันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพลงโซโล่เพลงที่ 2 ของ LISA นะคะ หลังจากที่ปล่อยเพลงแรกมาเป็นเพลงลาลิสานะคะ ซึ่งปังมาก และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงนี้จะปังไม่ปังแค่ไหน เดี๋ยวเราไป reaction พร้อมกันเลยค่ะ โอ้ย location ดีเวอร์ เป็นแบบ ลานจอดเครื่องบินปะ โอ้ยชุดเซรีนปังเวอร์ เช็คเช็คเช็ค ความ มันบ้าเลยแบบ โอ้ย เปลี่ยนฉากแล้วค่ะ เออ อุ้ย รองเท้าเลิศเวอร์ Drop some money เออถ้าเป็นเลิศ โอ้ย จ้าจ้า พูดถึงเรื่องเงินเนาะ แบบ ฉันทำงานมาฉันก็ควรที่จะแบบว่า สมควรที่จะใช้เงินนั้นน่ะ ฉันจะเปย์อะไรเงี้ย เออ เออฉันเป็นคนหาเงินมานะ ชอบมากเลยอะ ความมือความไม้แบบโอ้ย เลิศ
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Some money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy, yeah.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this so yummy, yeah.
เออไปจ้า ชอบท่อนนี้มากเลยคือแบบฮึกเหิมมาก ไปจ้าเผาเงินไปเลยจ้า
Watch on my ones, yes, dollars be dropping on you, you, you.
ตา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 
Dropping on you.
ตอนนี้ ไปจ้า จบแล้วจ้า คือเลิศฟังเพลินมาก ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเพลง MONEY ของ LISA นะคะทุกคนเลิศมาก ปังมาก ชุดเอยท่าเต้นเอย location เอยคือปังมาก คือเพลงแบบอยากให้ทำ MV มากเลยอะเพลงมันดีมาก
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย